กลางฤดูฝน ถนนดินแดงทอดยาวสู่ชายแดนไทยพม่า ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ สายน้ำฝนเมื่อคืนยังขังเป็นแอ่งตามร่องล้อเกวียนเก่า บ้านไม้ยกใต้ถุนเรียงรายเงียบสงัด ผู้ชายบางคนจูงควายออกไปไถนา ผู้หญิงนั่งทอผ้าไหมใต้ถุนบ้าน เด็กๆ วิ่งเล่นเท้าเปล่าท่ามกลางดินเปียกชื้น วิถีชีวิตยังคงเรียบง่ายเหมือนสมัยบรรพบุรุษ แม้มีการค้าขายข้ามแดน แต่ชาวบ้านยังยึดถือความเชื่อเรื่องผีสางและดวงวิญญาณ โดยเฉพาะเสียงกลองลึกลับที่มักดังขึ้นในยามค่ำคืน ทุกคนเล่าว่าเป็นเสียงทัพผีทหารพม่าที่ตายไปแล้ว แต่ยังไม่ไปผุดไปเกิด ต้น การ มี บอลและเอก เพื่อนสนิทห้าคนจากกรุงเทพ เดินทางมาถึงหมู่บ้านชายแดน เพื่อถ่ายทำสารคดีสมัครเล่นแนวสยองขวัญ ลงช่อง YouTube ผจญผี ภัย บ้านที่พวกเขาเช่าเป็นบ้านไม้หลังคาสังกะสีเก่า ลานหน้าบ้านมีต้นไทรใหญ่ตั้งตระหง่าน ชาวบ้านเตือนว่าอย่าไปยืนใกล้หลัง 6 โมงเย็น เพราะผีทหารพม่ามักผ่านทาง คำเตือนทำให้เมย์ขนลุกทันที เพราะเธอเป็นคนมีเซนส์แรง แต่ต้นกลับหัวเราะและบอกว่าถ้ามีจริงก็ยิ่งดี จะได้มีภาพถ่ายไว้ลงคลิป ที่ตลาดเก่าริมชายแดน ต้นสะดุดตาดาบโบราณเล่มหนึ่ง ฝักไม้ดำสนิทสลักลายพม่า ใบดาบสนิมเกรอะกรัง แต่ยังคงสง่างาม เขาหยิบขึ้นมาอย่างไม่ลังเล ชายชราผู้ขายรีบห้าม พลางเล่าว่า ดาบนี้เคยเป็นของแม่ทัพพม่านามมันจอ ตายในศึกด่านเขาปูน ถูกนักรบไทยตัดข้อมือจนเลือดไหลไม่หยุด ดาบถูกฝังไว้ใต้ศาลไทรเก่า เพื่อขังแรงอาฆาต หากใครนำออก วิญญาณจะติดตามไปทุกแห่ง ต้นกลับหัวเราะคิดว่าเป็นเรื่องแต่ง เขาจ่ายเงินซื้อทันที เมย์เห็นแล้วหน้าซีด เพราะตอนที่ต้นหยิบดาบขึ้นมา เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นเยือกมองมาจากด้านหลัง คืนนั้น บ้านไม้เย็นผิดปกติ บอลที่นอนใกล้ประตูได้ยินเสียงฝีเท้าเหมือนทหารเดินสวนสนาม เอกถ่ายภาพเล่น กลับได้ภาพเงาทหารถือดาบยืนอยู่ริมรั้ว ทั้งที่ในความจริงไม่มีใคร เมย์ได้กลิ่นสนิมคาวเลือด ทั้งที่ดาบถูกห่อผ้าแน่น การค้นประวัติศาสตร์เพิ่มเติมพบว่า ชาวบ้านเล่าว่า ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เรียกชื่อมันจ่อ และใครผ่านศาลไทรกลางคืน จะเห็นกองทัพพม่าเดินแถวเรียงราย คืนถัดมา อุณหภูมิในบ้านตกฮวบเหมือนมีลมหนาวพัดมา เสียงเคาะหอกกับโหละดังจากใต้ถุน กานต์ส่องไฟฉายลงไป เห็นเงาทหารโปร่งใสยืนเรียงตาแดงฉาน บอลถูกมือเย็นดึงข้อเท้าล้มลง เมื่อเพื่อนช่วยพยุงก็พบรอยไหม้เป็นรอยนิ้วประทับ ต้นฝันเห็นภาพสนามรบโบราณ ไฟลุกท่วมป่า เสียงกลองศึก เสียงม้า และเสียงทหารร้อง เมื่อสะดุ้งตื่นก็ยังได้ยินเสียงกลองจริงๆ พวกเขาตัดสินใจไปหาพระในวัดบนดอย พระชรากล่าวว่า วิญญาณนักรบพม่ายังวนเวียนอยู่กับดาบ ต้องนำกลับศาลไทรเก่า และต้องมีวิญญาณนักรบไทยผู้เคยต่อสู้กับมันจ่อมาปราบ เพื่อคืนสมดุล แต่ต้นไม่เชื่อ คืนต่อมา เขาชักดาบออกจากฝักกลางห้อง เสียงโลหะกรีดร้องก้อง ไฟในบ้านดับพรึบ เงาแม่ทัพพม่าปรากฏเต็มร่าง เกราะแตกไหม้ ดวงตาแดงฉาน มือถือดาบเปื้อนเลือด เขากวัดดาบฟาดผนังจนเป็นรอยดำ เมย์กรีดร้องเมื่อได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อมันจ่อ กานต์สวดขอขมา บอนหน้าซีด เอกถ่ายภาพได้ แต่เงาดำซ้อนทุกเฟรม รุ่งเช้า พวกเขานำดาบไปศาลไทรเก่า รากไม้ใหญ่งอโอก ศาลผุกร่อน บรรยากาศหนักอึ้ง พื้นดินสั่นสะเทือน เสียงกลองศึกดังก้อง เงาทหารพม่านับร้อยปรากฏเต็มป่า ไม่ใช่ผีเร่ร่อนทั่วไป แต่เป็นวิญญาณทหารพม่าที่ตายในศึกเมื่อ100 กว่าปีก่อน พวกเขาสวมหมวกว่าวลงรักสีแดงดำ ผ้าโพกศีรษะ เสื้อแขนยาวสีดินและแดง กางเกงหลวม โล่หวายกลมทับอีกแขน มือขวาถือดาบดาแนบ แนวหน้า แถวหลังแบกปืนคาบศิลา บางคนยกหอกสั้น เสียงโห่ร้องโบราณดังก้องไม่ต่างจากกองทัพมีชีวิต ทันใดนั้น แสงทองพวยพุ่งจากศาล ปรากฏกองทัพไทย วิญญาณทหารที่เคยสู้รบและล้มตายเพื่อแผ่นดิน พวกเขาสวมโจงกระเบนรัดแน่น เสื้อแขนสั้นเรียบหรือผ้าคาดอก ผ้าโพกศีรษะสีน้ำตาลเข้ม โล่หนังควายมันวาว ดาบคมวาวสะท้อนแสง บางคนถือพลอง ทหารจัดแถวแนวโล่เป็นกำแพงคน ช้างศึกไทยสูงใหญ่กำลังพลประจำมุมครบทั้งสี่ เสียงปี่ไฉนและกลองชัยดังสะท้อนทั่วหุบเขา กองทัพวิญญาณทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เพียงเงาเลือน แต่ยังคงการฝึกการเคลื่อนไหวแบบทหารจริง ทุกการฟัน การแทง เป็นไปตามแบบแผนที่เคยฝึกสอน กลองศึกพม่าตีสามจังหวะ กองโล่หวายพุ่งเข้าชน ทหารไทยใช้โล่หนังควายกระแทกสวน ดาบและพลองเฉือนหอกออก แล้วถอยครึ่งก้าวให้แนวปืนคาบศิลายกขึ้นยิง ควันขาวฟาดลงแนวพม่า เสียงกึกก้องจนต้นไม้สะท้าน แม่ทัพมันจ่อควบช้างศึกนำ ขุนศึกบนโครงสั่งโห่ ช้างพม่าก้าวหนักหวังพังแนวโล่ ไทยตอบด้วยเสียงค้อง ช้างศึกคู่หน้าพุ่งเข้าช่อง นายกองบนโครงชี้ดาบ ม้าไทยรอจังหวะไล่ซ้ำ เมื่อช้างเข้ากลางลานไทรนักรบไทยบนโครงยืนขึ้น ดาบทองเงาวาวปะทะกับดาบดำของมันจ่อ ประกายเหมือนฟ้าแลบดังสนั่นไปทั่ว ด้านล่างทหารรักษามุมป้องกันขาช้างไม่ให้ถูกตัดเอ็น ฝ่ายพม่ากันด้วยโล่หวายโค้งรัดแน่น กองรบทั้งสองสู้กันดุเดือด โล่แตกหอกหัก ปืนยิงไม่ทันเพราะฝนชื้น เสียงดาบ เสียงโล่ เสียงกลองประปนกับเสียงโห่ร้อง วิญญาณทหารไทยและพม่าปะทะกันด้วยความแค้นและเกียรติยศของนักรบไม่ต่างจากเมื่อครั้งยังมีเลือดเนื้อ ต้นที่ยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมด รู้สึกถึงความผิดมหันต์
ดาบในมือหนักราวภูเขา เขาหลับตาตั้งจิตปล่อยวางความโลภและพูดทั้งน้ำตา ขอโทษ ดาบกลับเบาลงราวยอมสยบ นักรบไทยหันมาพยักหน้า แล้วพุ่งฟันกลางอกแม่ทัพมันจอ เงาดำแตกสลาย กองทัพพม่าทั้งหมดจางหายไปพร้อมเสียงคร่ำครวญ กองวิญญาณไทยทั้งหมดต่างยกดาบขึ้นเหนือศีรษะ แล้วโห่ร้องรับชัย ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในแสงทอง ทิ้งไว้เพียงความสงบ นักรบไทยกล่าวเสียงก้องว่า แผ่นดินนี้ไม่ใช่ของใครคนเดียว แต่เป็นของลูกหลานไทยทุกผู้ทุกคน ความแค้นทำให้คนตายไม่สงบ แต่ความรักชาติ ความสามัคคี และความกตัญญูต่อแผ่นดิน จะคุ้มครองลูกหลานตลอดไป เมื่อสิ้นคำกล่าว แสงทองหายไปพร้อมร่างท่าน รุ่งอรุณ หมอกเช้าลอยต่ำเหนือทุ่งนา เสียงไก่ขัน เสียงควายลากไถ เสียงผู้หญิงตำข้าวดังเป็นจังหวะ กลิ่นข้าวคั่วและปลาร้าลอยมาตามลม เพื่อนทั้งห้าเดินออกจากศาลด้วยหัวใจสั่นไหว ต้นพึมพำว่า เราเกือบทำลายทุกอย่างเพราะความโลภ กานต์เสริมว่า คนรุ่นก่อนสละเลือดเนื้อเพื่อรักษา เราต้องเรียนรู้ที่จะเคารพ เมย์ยกมือไหว้ท้องฟ้าเหมือนขอบคุณวิญญาณ บอลหัวเราะเบาๆ ว่า ต่อไปถ่ายร้านกล้วยทอดก็พอ เอกเก็บภาพหมอกและรอยยิ้มของชาวบ้านไว้ ภาพหมอกที่คลี่คลายและเสียงชีวิตเรียบง่าย คือเครื่องย้ำเตือนว่า ถึงเมื่อคืนจะเต็มไปด้วยเลือดและความตาย แต่วันนี้แผ่นดินชายแดนยังดำรงด้วยความสงบ เสียสละของนักรบในอดีตไม่สูญเปล่า เพราะแผ่นดินที่เขารักษาด้วยชีวิต กลายเป็นบ้านสงบให้ลูกหลานได้อาศัย และนี่คือคติที่ฝังลึกในใจทุกคนว่า การรักชาติไม่ใช่การเกลียดชังต่างชาติ แต่คือการเคารพผู้สละชีวิตทั้งไทยและพม่า เรียนรู้จากอดีต ปกป้องปัจจุบัน และส่งต่ออนาคตที่ดีให้ลูกหลาน